จงเป็นคนของอัลเลาะห์ไม่ใช่คนของมนุษย์ แล้วชีวิตมันจะอยู่อย่างเบาๆ ผ่อนคลาย และชีวิตจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย คำว่าคนของอัลเลาะห์คือวะลี หรือคนที่อัลเลาะห์รัก และได้รับความคุ้มครองจากพระองค์ พวกเขาจะแสวงหาความใกล้ชิดจากพระองค์ โดยเริ่มจากฟัดดูข้อกำหนดที่ต้องทำและขยายไปสู่นวาฟิน ข้อปฏิบัติที่ส่งเสริมให้กระทำ พวกเขาจะบูรณาการสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันไม่แยกจากกัน เช่นพวกเขามีละหมาดฟัดดู5เวลาแต่ก็เติมความสมบูรณ์ด้วยละหมาดส่งเสริมต่างๆ เป็นต้น เรื่องต่างๆของศาสนาพวกเขาก็ยึดข้อปฏิบัติที่เป็นฟัดดูอย่างดี และยังติดตามด้วยข้อส่งเสริมความดีงามต่างๆ แม้จะไม่ได้บังคับทำแต่พวกเขาถือว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้พระผู้เป็นเจ้ารัก ชีวิตของพวกเขาจึงเป็นชีวิตที่แสวงหาความรักจากพระองค์เท่านั้น คนของอัลเลาะห์คือคนที่อัลเลาะห์รัก เมื่อพวกเขาวิงวอนขอสิ่งใดอัลเลาะห์ก็ตอบรับ ใครก็ตามที่เป็นศัตรูกับพวกเขาเท่ากับประกาศความเป็นศัตรูกับพระองค์ ชีวิตที่เป็นคนของอัลเลาะห์นั้นแตกต่างจากชีวิตที่เป็นคนของมนุษย์โดยสิ้นเชิง เนื้อหาบทความอันอัก อันฮัมดุลิลละ หวังว่าเราจะนำข้อคิดข้อเตือนใจเหล่านี้มาใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อจะได้เป็นคนรักของอัลเลาะห์นะคะ อินชาอัลเลาะห์